ลงแล้วพอวีมีคนเข้ามาอีกหลายคนนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับขออีกคนละหนึ่งแชร์นะครับ ขออีกคนละหนึ่งแชร์นะครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับ น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับวันนี้นะครับสำหรับการบันทึกเทปช่อง YouTube Channel นะครับนะอย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับแคปภาพไปไว้ที่เพจ แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนตัวยงนะครับ ที่เพจผมชื่อว่าเพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะนะแคปภาพไปวางไว้ที่เพจปะไปที่ไว้ที่เพจด้วยนะครับนะครับ แล้วก็บอกว่า เอฟ ซี กันเพจผมนะสามารถกดติดตามได้แล้วเข้าไปที่ไข่ปลาสามปุ่มพอเข้าที่ไข่ปลาสามปุ่มปั๊บกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกขวาจะได้เห็นโพสต์กัน เวลาผมขึ้นไลฟ์สดเป็นคนแรกๆนะครับคำถามที่สองก็แชร์ไปสองแชร์ปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะแชร์สองแชร์เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีสองยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับนะครับ คุณสอนณรงค์นะครับ คุณสลนลงหรือเปล่าไม่ใช่สอนณรงค์สอน สอนณรงค์แหละคุณสอนณรงค์ครับ คุณฟังผมชัดไหม ที่ผมพูดไปเมื่อครู่ถ้าฟังชัดทำตามกฎกติกาผมเนาะนะครับ นะครับเอามาทีละเอามาทีละอันเดียวให้ชัดเจนนะอย่าเอามาแบบเหมือนกับ <laughs> เหมือนว่าขามข้อเดียวหรือพูดแบบหยาบคายเหมือนขี้ทีละข้อผมมองไม่เห็นนะครับเพราะผมเลื่อนเฟซลงไม่ได้บางคนพิมพ์อย่างเงี้ยครับคุณรู้เรื่อง วันจันทร์ เดือนมกรา ยิปซีคือชีวิต <laughs> ผมมองไม่เห็นนะครับผมเลื่อนฟีดลงไม่ได้เอามาเอาแบบเอาแบบที่ชัดเจนนะครับเช่นคำถามที่หนึ่งก็หนึ่ง แชร์ไปแล้วนะหนึ่งยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยวันเราเกิดเราเกิดวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์มาแล้ววันที่สิบสี่เนี่ยวันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาราศีกันสองพันห้าร้อยอายุอย่างนะสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกอะไรเงี้ยพร้อมด้วยคำถามที่คมชัดลึกสถานภาพช่วงนี้เว้นว่างจากการมีแฟนผมจะมีแฟนเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามชัดเจนอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ ครับกดแชร์ไปนะครับทางนิยมดวงแชร์ได้นะครับอย่าลืมนะครับไปกดติดตาม Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับ capture ภาพไปไว้ที่เพจแล้วก็พิมพ์ไว้ว่าแฟนคลับกันนะครับนะครับนะครับรบกวนหน่อยนะครับจะได้รู้อ่าจะได้จำได้ ถามว่ามีสิทธิพิเศษอะไรเอาก็เวลาเจอหน้าโอ้นี่แฟนคลับกันนี่ครั้งหน้าดูดวงกันโอ้โหพระเจ้าดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้กลิ่นอายว่าเคยดูดวงกันแล้วบางทีอะ อะไรไม่ครบบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะโอเคมันก็จะสามารถที่จะปรับแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิปซีคือชีวิตแชร์เพิ่มแล้วนะคะคุณณนะครับยี่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปีละการาศีมีนนะครับ ราศีมีนนะครับอยากรู้ว่าหัวแหวนที่แฟนทำให้จาก มีผลกระทบอะไรกับหนูไหม คะดีไหมและมีองค์ที่อยู่กับหนูชื่อองค์อะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ผมว่า อะไรก็สู้ใส่พระพิฆเนศไม่ได้เพราะไพ่ขึ้นดาบเต็มตรงนี้ไม่ค่อยจะเป็นผลดีเท่าไหร่นะครับนั่นคือเหมาะสำหรับผู้ชายใส่มากกว่ามั้งอย่างนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะส่วนเราอ่ะควรใส่เทพเจ้าที่แสงสว่างพระพิฆเนศนะอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ นะครับ นะศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม เก้า แปด เบอร์พร้อมเพย์ท่านที่ร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตผมแล้วนะเอาซิปไปฝากไว้ที่เพจเนาะคืนนี้จะสวดมนต์ไหว้พระสวดพระปริตรช่วงปีใหม่นะสวดพระปริตรช่วงปีใหม่เผื่อจะได้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะนี่นะครับ นะครับอ่ามาต่อนะครับมาต่อนะครับ ยิปซีคือชีวิตหนึ่งนะคุณว่านวันจันทร์ที่สามแก้ไข edit นะเนาะ edit คือการแก้ไขแล้วนะสามเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะความรักจะเป็นยังไงคะช่วงนี้มีคนคุยค่ะนะมีคนคุยดูดูกันไปก่อนเนาะเพราะไพ่มันขึ้นดาบดาบแล้วนิ่งแต่ว่ามันมันก็ต้องดูว่าอาจต้องใช้เวลาศึกษาใจกันหน่อยว่าเราเขากับเราจะเข้ากันได้ไหมหรือหรือเขาอะจะเข้ากับเราได้ไหมเราจะเข้ากับเขาได้ไหมช่วงนี้ลองดูพฤติกรรมกันไปก่อนนะไพ่ขึ้นดาบมันนิ่งๆทรงๆอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนะครับ นะครับคุณสอนณรงค์นะครับคุณพิมพ์คำว่ายิปซีนี้นะครับถามที่หนึ่งคุณแชร์ไปหนึ่งแชร์เสร็จแล้วคุณก็พิมพ์ว่าหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อสันนะครับเกิดวันพฤหัสที่สองอ่ามกราราศีธนูแล้วแล้วก็ตามด้วยพศแล้วก็ปีชวดฉลูขาลเถาะคุณใส่มาพร้อมด้วยคำถามที่คมชัดลึกนะครับผมจะตอบคำถามให้อย่างชัดเจนนะครับรบกวนนะครับนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะเลขที่บัญชีกสิกรร่วมบริจาคกันได้นะครับชื่อธรรมนัสธรรมวรกรนะการบริจาคก็เพื่อที่จะเป็นสะพานบุญในการเติมอินเทอร์เน็ตหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อจะได้เช็คดวงกันบ่อยๆนะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับสำหรับท่านที่พอช่วยได้นะท่านที่เดือดร้อนร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ท่านที่ไม่เดือดร้อนถ้าจะเอาเงินไปกินเหล้ากินยาสู้มาทำช่วยกันตรงนี้สักนิดนึงคงไม่เป็นไรมั้งนะอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาแชร์ไปสะพานบุญใช่ไหมเวลาเราแชร์ออกไปเนี่ยคนอื่นเขาก็มาเช็คดวงกับเราต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ฟ้าครับ ฟ้าเกิดวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย กุมภาราศีมังกร นะครับยี่สิบเอ็ดไม่ใช่ราศีมังกรนี่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ราศีกุมเนี่ยนะครับอ่าปีขานนะครับคนที่คุยเขาจริงใจกับเราไหมจะคบเราต่อไหม นะครับไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญนะครับดูในผมมองดูว่าไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญดูว่าในระยะเนี่ยโฟกัสไปว่าเขาและเราเข้ากันได้มากขนาดไหนแล้วนำโชคนำลาภมาหาไหมถ้าผมพูดไปแล้วไม่ใช่เลยก็แปลว่าเขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือสิ่งบอกว่าต้องดูว่าเขานำสิ่งดีๆเข้ามาหาเราไหมหรือนำโปรเจกต์หรือนำอะไรใหญ่ๆเข้ามาหาเราไหมถ้าไม่ใช่ก็แปลว่า เพราะมันยกเหรียญลอยเหรียญเหรียญลอยหมายความว่าการที่เขาเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ผมยังให้ใจทางนี้อยู่ก็ต้องดูว่าเขาทำดีกับเรามากไหมขนาดไหนนะครับให้ขึ้นเหรียญลอยนะครับเหรียญลอยดูว่าเขาทุ่มเทให้เราไหมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม เก้า แปดนะครับนะครับร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวจริงๆว่าจะลงตั้งแต่สิบห้านาทีที่แล้วแต่เห็นคนเข้ามาอีกก็เลยขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพื่อท่านได้แชร์ไปครับกดคนละขอหัวใจหน่อยครับแล้วก็แชร์ไปนะครับนะขอใจหน่อยก็แชร์ไปนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายแล้วเพราะว่าสุขภาพไม่ไหวนะครับช่วงนี้นะอยู่ในบ้านนะกินแต่เช้าไข่เจียวกลางวันไข่ต้ม ตอนเย็นไข่พะโล้กินแต่ไข่ไข่ไข่นะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปกินอย่างอื่นมากมาย นะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านครับเป็นเด็กนิสัยดีเลยอยู่บ้าน <laughs> ไม่ออกไปไหนนะครับ <laughs> ช่วยช่วยชาติเขาเรียกว่าอยู่บ้านช่วยชาตินะก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเนาะใครนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เอ่อ เจ็ดนาทีที่แล้วเขาคุยว่าไงแกคุยว่า อืม ครับพิมพ์คำถามให้ชัดเจนนะครับ นะครับ วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีให้ชัดเจนนะครับ อ่ะมาต่อเนาะเนาะถ้าหมดแล้วก็จะได้ลงนะครับง่ายๆนะครับคุยกันง่ายๆหมดหรือยังหมดแล้วนะถ้าหมดแล้วนะครับก็ก่อนจะไปนะครับท่านที่ฟังอยู่นะครับท่านที่ฟังอยู่นะครับท่านใดที่อาจจะเป็นคนมาใหม่แล้วไม่รู้จักกับผมนะครับก็ให้ไปกดติดตาม Subscribe นะครับนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับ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  นะรบกวนนะคนที่เข้ามาไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับแล้วแคปภาพไปไว้ที่เพจผมหน่อยก็ได้นะเพจผมคือหมอภัทรยิปซีโคราชชื่อเดียวกันกับชื่อ YouTube นะครับหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็เอาภาพไปวางไว้ที่ผมปักอยู่ด้านล่างบอกว่าเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ามาอีกคนนึงแล้วว่าจะลงแล้วนะ ยิปซีคือชีวิตนะครับไม่ต้องใช้คำว่าไผ่เนาะนะครับนะเขียนก็ผิดนะยิปซีคือชีวิตนะวิทย์เนี่ยต้องวอแหวนสระอีตอเต่านะยิปซีคือชีวิตนะชื่อนิดอายุสามสิบปีวันจันทร์นะครับสิบแปด ศูนย์เก้าสามสองปีมะเสงราศีกันกดแชร์ให้ด้วยนะกดแชร์ด้วย ชีวิตจะมีคู่ไหมครับโสดมาหกปีแล้วใช่ไหมครับอยากมีคู่ไหมล่ะ อยากมีคู่นะครับต้องสร้างกุศลนะมีโอกาสก็ไปช่วยที่ไหนก็ได้นะอ่า อ่าเช่นวัดวารามที่ถูกไฟไหม้นะวัดวารามที่ถูกไฟไหม้ก็ได้หรือสถานสงเคราะห์ที่เขาสงเคราะห์น้องหมาน้องแมวอะไรก็ได้นะครับนี่ครับทำบุญประเภทนี้บ่อยๆนะครับอนุโลมก็ ขยายความทำบุญเกี่ยวกับบ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กอนาถานะครับมันจะเป็นการสะพานต่อยอดนะครับทำให้เรายังมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามานะครับนะมีโอกาสก็มาทำบุญกับหมอภัทรก็ได้นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะเด็กยกเหรียญยังมีโอกาสเข้ามานะลองไปแก้ไขดูนะครับนะครับอยากมีคู่ไหมล่ะอยากมีคู่ก็ทำตามที่บอกนะครับนะฮะ พลอยใสไม่เห็น นะครับจะเหนื่อยแล้วอ่ะล้าแล้วอ่ะตัวเองเนี่ยตาเบลอแล้วอ่ะจะลงแล้ว เหนื่อยอ่ะ <laughs> คือเหนื่อยแล้วก็ต้องลงดิ <laughs> อยู่ทำไม มันล้าแล้วเบลอ <laughs>
<laughs>
ไม่เห็นไม่เห็นพลอยใสเลยนะนะไม่เห็นเลยนะครับไหน พิมพ์มาใหม่ดิเนี่ย ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม เก้า แปดเบอร์พร้อมเพย์นะครับร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับไม่เห็นคำถามพลอยใสเลยนะครับก๊อปปี้หรือเปล่าครับถ้าก๊อปปี้อ่ะอ่า มันจะตัดให้ไม่ให้ไม่เห็นการมองเห็นเลยนะครับใครที่ก๊อปปี้แล้ววางไปจะไม่เห็นคำถามเลยนะครับเอ่อท่านท่านจะเห็นของท่านแต่ตัวของผู้ไลฟ์สดจะไม่เห็นนะครับนะครับนะครับ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม เก้า แปดเบอร์พร้อมเพย์นะครับสอง แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้านะบัญชีชื่อธรรมนัฐวรันกรนะครับร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะสร้างกุศลนะใครอยากโสดไม่โสดก็บอกคุยกันนะครับ ผมจะปลดล็อกให้ท่านนะ <laughs> นะครับ เอาเร็วๆพลอยสายมีไหมลูกไม่มีแล้วเรื่องกำเดาจะออกแล้วเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวนับถอยหลังแล้วนะครับนะท่านอยากสร้างกุศลก็มาทำบุญด้วยกันนะนะครับปักหมุดไว้ชื่อธรรมนัฐธรรมวรังกรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นับถอยหลังดีไหมนะครับเก้า แปด เจ็ด หก โอ้มาพอดีพลอยสายเกิดวันจันทร์สี่สี่นะครับสิบเก้าปีคนที่ค้างเงินเราจะได้เงินคืนไพ่ขึ้น The World นะครับไพ่ขึ้น The World ต้องติดตามหรือหาผู้เชี่ยวชาญถ้าค้างเงินเยอะต้องหาคนที่เก่งติดตามไปแล้วไปพูดเคลียร์เจรจาให้เขาทำรูปแบบเป็นนิติกรรมสัญญาเรื่องของการเงินการทองนะครับถ้าเราไม่ติดตามแล้วเราไม่ไปหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ยอมให้ไปพูดคุยอะไรแล้วแต่เดี๋ยว The World แปลว่าความห่างไกลได้นะครับฉะนั้นเราต้องหาคนที่ไว้ใจได้หรือหาคนที่สามารถที่จะไปเจอเขาได้พูดปะเจรจา แล้วก็ทำเคลียร์ในรูปแบบของกฎหมายก็ได้ถ้าเงินเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะครับนะมันจะได้มีโอกาสนะถ้าไม่งั้นแล้วมันจะยากมากเลยในการที่เราจะได้ นะครับได้ได้ได้ในสิ่งที่เราหวังเกี่ยวกับการเงินการทองเรานะครับนะมาร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับเป็นการแก้เคล็ดแก้ไขไปในตัวนะเผื่อจะได้สมหวังเรื่องการเงินทองเนาะ เนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ปักหมุดไว้แล้วนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม เก้า แปดนะครับ เบอร์พร้อมเพย์ท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวผมเดี๋ยวทักที่เพจเนาะตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะโปรโมชั่นพิเศษคืออะไรโปรโมชั่นพิเศษหมายความว่าท่านเดือดร้อนอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับผมท่านสามารถไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับช่อง YouTube Channel นะครับแล้วก็แคปภาพไปไว้ที่เพจนะเพจนะหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับไปกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชด้วยอย่าลืมล่ะนะครับเข้าไปที่ไข่ปลานะครับกดติดตามซ้ายมือแล้วกดขวามือนะครับกดขวามือให้เห็นโพสต์ก่อนคนแรกนะครับทักที่เพจเลยอยากจะเช็คดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปหาท่านนะกฎกติกาง่ายดูไม่แม่นยำคืนเงินครับนะฮะดูไม่แม่นยำคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอยากจะดูเฉพาะกิจส่วนตัวไม่อยากเข้าเพจเข้าไม่อยากไปเข้าเข้าหัวเพจแต่อยากเข้าแซดเพจก็เข้าได้นะครับทักที่แซดเพจก็ได้แต่เข้าที่แซดเพจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ โอเคเนาะขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับโอเคคงจะหมดแล้วนะครับขออนุญาตลงที่นิยมดวงก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับ อ่าพลอยใสนะครับอย่างที่คุยไปนะครับลองไปดูนะครับนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดี
ส่วนน้องคนนั้นไม่อยากขึ้นคานก็แก้ไขตามที่ผมบอกนะครับนะนะแก้ไขตามที่ผมบอกนะครับนะมีโอกาสก็มาสร้างกุศลกับครูพัฒน์ก็ได้เนาะนะครับนะครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นเด็กยกเหรียญนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตลงที่ YouTube Channel ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ